หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้เอาไว้เลยนะคะ ในฐานะผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือการที่คุณยังไม่มีผู้ชายในชีวิต การที่คุณยังไม่ได้มีแฟน หรือการที่คุณยังไม่มีใคร การที่คุณยังไม่ได้แต่งงานเหมือนกับเพื่อนของคุณ หรือเหมือนกับคนรอบข้างของคุณเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่มีค่า นั่นเท่ากับว่าคุณเป็นคนไม่มีค่า จำเอาไว้เลยนะคะ ผู้หญิง คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชาย คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะที่ผู้ชายเขาให้กับคุณ หรือคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะที่คนอื่นเขาให้กับคุณ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีค่านะคะ เราทุกคนเป็นคนมีค่า ถ้าคุณต้องรีบหรือคุณต้องร้อนรนหาแฟน หรือหาใครสักคนหนึ่งโดยที่คุณมีความคิดที่ว่า ถ้าฉันไม่รีบมีแฟน หรือถ้าฉันไม่รีบแต่งงานเนี่ย เดี๋ยวฉันจะขึ้นคาน เดี๋ยวคนอื่นจะว่าฉัน อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างโน้น อย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะทำแบบนั้น ถ้าคุณอยากจะมีแฟน หรืออยากจะมีใครสักคนเพราะแบบนั้นเนี่ย ครูบอกได้เลยนะคะ นั่นคุณอยู่คนเดียวไปก่อน เพราะการที่คุณรีบร้อนหรือการที่คุณร้อนรนอยากจะมีใครเนี่ย คุณจะดึงดูดผู้ชายที่ไม่ได้ดีมากนักเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องรีบหรือต้องร้อนรนวิ่งไล่ล่าหาความรักเนี่ย คุณจะไม่ได้มัน ถึงแม้ว่าคุณได้มัน มันจะไม่ใช่อย่างที่หัวใจคุณต้องการจริงๆ คุณจะได้ผู้ชายคนที่คุณไม่ได้ต้องการเขาจริงๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ